สวัสดีเจ้า วันก่อนแม่ต้อมเห็นปี้โมนะเจ้า ช่องโมมากินชาแนล ไปถ่ายร้านขายโอวัลตินซาวบาท น่าสนใจขนาดเลยนะเจ้า ใครที่อยากจะทำขายแต่บ่มีทุนปอที่จะซื้อแฟรนไชส์นะเจ้า แม่ต้อมเอาสูตรการชงมาแจก เผื่อใครจะเอาไปทำขายเป็นอาชีพนะเจ้า ดูให้จบนะเจ้า เพราะว่าแม่ต้อมเนี่ยมีคำนวณต้นทุนกำไรให้โตย มาดูว่าทำแบบนี้ขายแก้วละซาวบาทได้กำไรแต่ก่อนนะเจ้า อันนี้น้ำสองลิตรนะเจ้า ก็เดี๋ยวเราต้มให้ร้อนก่อน อ่า พอน้ำเราเดือดแล้วนะเจ้า เราก็จะมาชงเลยนะเจ้า ใส่ผงโอวัลติน หนึ่งถ้วยครึ่ง ใช้ถ้วยอันนี้นะเจ้า ถ้วยตวงมาตรฐานเนาะ อันนี้ก็ฮ้องว่าถ้วยตวงของแห้งนะเจ้า นี่นะเจ้า อันนี้หนึ่งถ้วยใส่ลงไปเลย แล้วก็แฮมเกิงหนึ่ง แฮมเกิงหนึ่งก็คืออันนี้นะเจ้า อ่า ใส่ไปเลย ถ้าเราจะมาวัดเอาจากจ้อนเนี่ย มัน มันวัดมาตรฐานมาได้นะเจ้า เพราะว่าน้ำหนักมือในการตักของแต่ละคนน่ะมาเต้ากันนะเจ้า เทียมเทียมไม่ต้องใจยี่ห้อนี้นะเจ้า Coffee Dreamy ครึ่งถ้วยตวงใส่ลงไปเลย ต่อไปก็เป็นน้ำตาลทรายนะเจ้า น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยตวง อ่า พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะเจ้า เราก็จะใส่นมข้นหวาน แหมเกิงถ้วยตวงนะเจ้า ถามว่าบ่ใส่นมข้นหวานได้ก่อ ก็ได้นะเจ้า แต่ว่าความหวานของน้ำตาลกับความหวานของนมข้นหวานเนี่ย มันจะหวานคนละอย่าง พอเติมนมข้นหวานไปอ่ะ มันจะลำนะเจ้า มันจะลำกว่าเราใส่น้ำตาลอย่างเดียว ส่วนนมข้นจืดเราจะบ่ใส่ในนี้นะเจ้า เพราะว่าเวลาเราขายเราจะต้องใส่นมข้นจืดเนี่ยก่อนที่เราจะใส่แก้วอยู่แล้วนะเจ้า เราจะปรุงให้มันเข้มข้นในระดับหนึ่งเนาะ แต่ว่าอย่าลืมว่าเวลาเราขายเนี่ยเราให้ลูกค้าตักผงโอวัลตินน่ะใส่ตังบนแหมนะเจ้า เพราะฉะนั้นความเข้มข้นของผงโอวัลตินน่ะก็จะเพิ่มนักขึ้นนะเจ้า ถ้าเราใส่เข้มข้นตอนนี้ไปอ่ะ มันจะเปลืองเกินไปนะเจ้า ทำให้ต้นทุนต่อแก้วเราสูง พอละลายดีแล้วนะเจ้า เราก็จะเอาใส่ขวดไว้นะเจ้า เอาใส่ขวด สอง ลิตร ใส่แกลลอน สอง ลิตร หรือว่า ห้า ลิตรอะไรอย่างก็ได้นะเจ้า ที่เราจะเอาไปขาย หรือว่าใครจะเอาใส่เหยือกอย่างนี้ก็ได้นะเจ้า แต่เวลาเราเอาใส่เหยือกอะ ตอนที่เราขายเราต้องคอยคนนะเจ้า แต่ถ้าเราใส่เป็นแกลลอนอย่างเงี้ย เราก็ใช้วิธีเขย่าเอา แล้วก็ค่อยเทใส่ในแก้วนะเจ้า เวลาใส่ในแกลลอนนะเจ้า บ่ต้องใส่เต็มเกินเนาะ เหลือพื้นที่ให้เราได้เขย่าตัวนะเจ้า นะเจ้า อันนี้เราก็จะเอาไปใส่แหมแกลลอนหนึ่ง เวลาเราขายนะเจ้า ถ้าสมมติว่าแก้วซาวบาท อันนี้จะเป็นแก้วขนาด สิบหก ออนซ์นะเจ้า ใช้แก้วขนาด สิบหก ออนซ์เนาะ เวลาขายก็เอาแก้วมาเนาะ แล้วก็นมข้นจืดที่แม่ต้อมบอกว่าเรายังบ่ต้องใส่ไปตอนที่เราชงนะเจ้า เพราะว่าเราจะเอามาเทใส่แก้วตอนที่เราขายเลยนะเจ้า อ่า ก็ใส่ไปประมาณนี้นะเจ้า นี่นะ ใส่ไปประมาณนี้ แล้วก็ตักน้ำแข็งใส่ น้ำแข็งคือใจน้ำแข็งโม่นะเจ้า น้ำแข็งโม่ตักใส่จนเต็มแก้วเลยนะเจ้า แล้วหลังจากนั้น เราก็จะเอาโอวัลตินที่เราชงไว้เนี่ย เขย่าก่อนนะเจ้า เพราะว่ามันจะตกตะกอนเนาะ พอเขย่าดีแล้วก็เทใส่เลย นี่นะเจ้า พอเราเทโอวัลตินใส่ไปในแก้วแล้วเนี่ย เราก็จะยื่นให้ลูกค้าตึงอย่างนี้เลยนะเจ้า แล้วให้ลูกค้าตักผงโอวัลตินใส่ตังบนคนเดียวนะเจ้า แล้วก็หยิบหลอดคนเดียว อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาตักดูนะเจ้า สองแล้วนะเจ้า สองจ้อนละ สามจ้อน ตักเต็มที่ก็คือได้สามจ้อน บักเกินสี่จ้อนนะเจ้า แล้วลูกค้าก็จะหยิบหลอดไปเอง ให้ลูกค้าหยิบหลอดคนเดียวนะเจ้า ถ้าเราจะปิดฝาให้ลูกค้านะเจ้า เราจะต้องใช้ฝาที่มันเป็นแบบนี้นะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าฝาฮาฟนะเจ้า อันนี้เป็นแบบเจาะ แม่ต้อมลองเทออกมาหกออนนะเจ้า เดี๋ยวเราจะดูว่าหนึ่งแก้วเนี่ยเราจะใช้ประมาณกี่ออน ตอนแรกเราก็ใส่นมข้นจืดลงไปก่อนนะเจ้า ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตักน้ำแข็งเข้าใส่ นี่นะเจ้า แล้วก็เทโอวัลตินใส่ลงไปเลย หกออนนี่บ่หมดนะเจ้า ประมาณห้าออนเนาะ อ่า แล้วเราก็จะให้ลูกค้าตักผงโอวัลตินโรยตังบนคนเดียวนะเจ้า หรือเราจะตักให้ลูกค้าก็แล้วแต่เลย แต่เนี่ยแม่ต้อมลองตักละ มันก็ตึงได้ตึกสาม สามจ้อนนะเจ้า ได้ตึกสามจ้อน นักกว่านี้ก็คือใส่มาได้แล้วนะเจ้า เพราะว่าเราใส่น้ำแข็งเต็มแก้ว นี่ นี่นะเจ้า อันนี้คือโอวัลตินที่เปิ้นขายกันแก้วละสามบาทนะเจ้า ก็เดี๋ยวแม่ต้อมจะคำนวณต้นทุนฮือนะเจ้าว่าตกแก้วตะใด แล้วเวลาเราขายซาวบาทเนี่ย มันยังได้กำไรอยู่ก่อนนะเจ้า สูตรนี้ได้กี่แก้ว ก็เดี๋ยวแม่ต้อมจะสรุปให้นะเจ้า
ต้นทุนรวมของวัตถุดิบเนี่ยตกแก้วละ เจ็ด บาทนะเจ้า ถ้ารวมค่าใช้จ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะตกแก้วละ แปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ เราขายแก้วละยี่สิบบาท เราจะได้กำไรแก้วละ สิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์เจ้า ลองเอาไปทำขายกันดูนะเจ้า แล้วปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า